มาแล้วจ้า potatisgratäng หอมชีสจ้ะพี่น้อง หอมหอมจ้ะ เดี๋ยวมาจัดจานกันเนาะทีนี้ ตามด้วยสลัดของฟรีนะคะ นี่จ้ะ สวัสดีค่ะ ผักกาดหอมสวีเดนค่ะ มาพบกันอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า พบกันในครัว แต่ว่ายังไม่ได้พาทำอาหารนะคะ พอดีคุณแรมโบ้กลับจากทำงานมาค่ะ แกซื้ออะไรมาบ้าง เดี๋ยวจะมาแนะนำให้พี่น้องดูนะคะว่าเป็นภาษาไทยและภาษาสวีดิชเขาอ่านออกเสียงว่าอย่างไรบ้างค่ะ ดูผ่านๆไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวผักกาดหอมจะเรียกชื่อทีหลังจ้ะ นี่ ไปแวะร้านไทยมาหรือเปล่า ได้ตะไคร้มาด้วย น่ารักมาก กล้วย banan พริกไทย peppar ตะไคร้ citrongrädd มะม่วง mango หมูและเนื้อบด blandfärs แตงกวา gurka เนื้อ beef Julskinka อาหารในคริสต์มาสก็คือแฮมหรือว่าสะโพกหมูต้มที่ทานบ่อยๆนะจ๊ะ ได้มาอีกก้อนนึงแล้วจ้ะ วุ้นเส้น Glada nudlar Kycklingfilé เนื้อไก่ Ost ชีสก็มีสองอย่างนะคะ มีชีสที่เขาทำมาแบบเนี้ย ก็เขาก็จะทำแบบใส่กับพิซซ่านะคะ อันนี้ก็จะทานเป็นกับ smörgås อาหารเช้าทานกับขนมปังอย่างเงี้ยค่ะ แป้งปอเปี๊ยะ Vårrullar deg Jasminris ข้าวหอมมะลิ Tonfisk ปลาทูน่าในกระป๋อง พร้อมด้วย hundmat อาหารสุนัข ส่วนนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับคุกกี้ kaka หรือว่าพายค่ะ Potatisgratäng มันฝรั่งอบนะคะ แต่วันเนี้ยเราจะทานชุดนี้กันค่ะ คุณแรมโบ้บอกว่าเดี๋ยวจะ steka beef ก็คือจะทอดเนื้อเหมือนกับสเต็กอะค่ะ เดี๋ยวเราจะทานกับมันฝรั่งถุงนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเอาไปเข้าเตาอบจ้ะ จ้าลืมไปค่ะ อันนี้คือสลัดนะคะ นี่เคยลงคลิปบ่อยครั้งแล้วค่ะ เพราะคุณแรมโบ้เอามาจากที่ทำงานนะคะ คือไม่ทิ้งของ เพื่อนเขาสั่งอาหารมาทานกันแล้วเขาก็ไม่ทานสลัดนะคะ อร่อยแล้วมีประโยชน์ด้วย แต่เขาไม่ทานค่ะนี่มีมะกอกมีน้ำสลัดด้วยนะคะไม่แกะกล่องค่ะ สดๆ แกเอากลับมาบ้านบ่อยค่ะ คุณแรมโบ้ไม่ได้จ่ายเก่งอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้สุรุ่ยสุร่ายจ่ายเก่งอย่างเดียวนะ ประหยัดด้วยค่ะ สามารถนำเอาสลัดจากที่ทำงานที่เพื่อนเขาไม่ทานนะคะ เอากลับมาบ้านค่ะ คุณแรมโบ้บอกว่าที่ไปซื้อไอ้เด็กโวโลลาเด็กเนี่ยก็คือเพื่อนบ้านจะมาทานด้วยจ้ะ ก็แทนความขอบคุณค่ะ ภรรยาเขาก็มานวดตัวบ่อยนะคะ แล้วก็วันก่อนสามีเขาก็เอาเนื้อสัตว์ป่ามาให้ แต่เขาไม่ได้ล่าในที่เรานะคะ ก็เต็มใจค่ะ ดีใจค่ะ ดีใจที่ได้เข้ามาอยู่ในสังคมแบ่งปันว่าเพื่อนบ้านขอมาทานด้วยเนี่ยคือครั้งแรกค่ะ ก็รอดูนะจ๊ะ ก็ดีใจที่ได้มาอยู่ในสังคมแบ่งปันที่นี่จ้ะ พี่น้องจ๋าก่อนที่ผักกาดหอมจะออกไปดูทีวีกับคุณแรมโบ้จะพาพี่น้องมาชิม สลัดมินิ <laughs> นี่ค่ะ นี่มีมะกอกด้วยนะคะ มะกอกน้ำสีดำกับสีเขียว ว้าว เดี๋ยวมาชิมไปพร้อมๆกันนะคะ จอเลย น้ำลายค่ะ น้ำลายสอ มะกอก อูลิฟ มะกอก มะเขือเทศค่ะ ทูหมอดเด้ข้าวโพดค่ะ ไม้มะกอกคืออูลีฟนะคะ แตงกวา กุรุกะ ข้าวโพด ไม้มะกอก อูลีฟ สามอย่างละวันนี้ผักกาดหอมอยู่ในสวนทั้งวัน ผักกาดหอมทานข้าวบ่ายเกลือเฉยๆนะ เจ้าสกูตเตอร์ชัยย่าคิดเหลมีอาหารของเขา อยู่นอกบ้านทั้งวันเลยค่ะวันนี้ สลัดสลัด
Älskling.
ของฟรีของดีอย่างนี้ทิ้งได้ไงเนาะ <laughs> อร่อยจ้ะ เหลืออีก2อัน คนละอันแหละ เดี๋ยวจะทานกับ โพโทติสกระแตง กับเนื้อทอดอะจ้ะ How sick?
5:30.
Yeah.
Springa ner och stoppa lite till i pannen.
Yeah.
Ja, kommer varma nu. Bra.
Tvätta kläder också, älskling.
Jaha.
Ja, inget BH. ก่อนที่จะไปดูทีวีก็จะหั่นเนื้อแล้วก็หมักเอาไว้นะคะ หมักเนื้อ เนื้อสวยมากเลย คุณแรมโบ้เขา ซื้อมาเพื่อ ทอดทานกับ โปตติดกระแท่งค่ะ เอาชิ้นพอประมาณ ไม่หนาไม่บาง ขยับไว้ทานกับข้าวเหนียวบ้าง <laughs> คุณแรมโบ้บอกว่าเดี๋ยวจะโทรหาคุณฮิตเตอร์ด้วย เชิญมาทานด้วยกันเลย เพื่อนบ้านต่าง ก็ใจดีน่ารักทั้ง สองครอบครัวจ้ะ Olivolja น้ำมันมะกอกจ้ะ น้ำมันก็จะทำให้เนื้อเขานุ่มอะนะคะ น้ำมันหอยจ้า ซีอิ๊วขาว ฮูนุงหรือว่าเซรั่บนะคะน้ำผึ้งดอกฟันสิงโตจ้ะ รสดีค่ะ จ้ะทีนี้ก็ขยำขยำนะจ๊ะ ขยำให้ทุก ส่วนมันเข้ากับเนื้อจ้ะ Svart peppar พริกไทยดำ เป็นเนื้ออบน้ำผึ้งเลยนะ <laughs> น้ำผึ้งดอกฟันสิงโต ไม่ค่อยจะทำของสดๆให้พี่น้องชมสักเท่าไหร่อ่ะ บางคนก็เดี๋ยวจะมา เห็นแล้วแบบว่าขี้เดียด <laughs> ขี้เดียด โอเค แล้วก็เอาหมักไว้ในอุณหภูมิห้องนี่ละจ้ะ จากนี้ก็จะไปดูทีวี คุณแรมโบ้บอกว่า เดี๋ยวจะได้ทอดร้อนๆทานร้อนๆค่ะ เพราะว่าแกบอกว่าต้องอบมันฝรั่ง 200 grader ก็คือใช้ไฟ 200 นะคะ 20 นาทีเสร็จค่ะ คุณแรมโบ้กำลังจะ
Jag tror den
ทำให้ดูนะคะ
Bland mig va?
หอดูซัก แกบอกว่าคุณมีกรรไกรไหม älskling ที่รักคุณมีกรรไกรไหม
Tack så mycket.
Varsågod คุณแรมโบ้กำลังจะทำอยู่นะจ๊ะ
Samma. Ja, hopp. Så, haha.
อ๋อ <laughs> เดวิซาอินเต อ๋อ อย่าบังมือพ่อ โอ้ย Ser fin ut.
Mm.
Ser gott ut.
Bra. Kom.
อืม
Ska.
ผู้ช่วย มันฝรั่ง Vad de blandade det älskling vad grädde
Peppar, potatis, grädde, lök och allt fem.
มันฝรั่งแล้วก็ไออะไรนะวิปครีม กาสเดแล้วก็เลิกหอมใหญ่ นี่นะคะ potatisgratäng หรือว่ามันฝรั่งที่คุณแรมโบ้เตรียมจะอบนะคะ เดี๋ยวแกก็จะมาเอาชีส ที่เหมือนชีสพิซซ่าโรยหน้าจ้ะ เสียงดังหน่อย Inte oväsen så mycket älskling.
Mm.
อย่าดังมากถุงอ่ะ
Måste. Mm. Vad han kan.
จะเอาไปเข้าเตาอบนะคะ คุณแรมโบ้เขาเปิดไฟไว้200แล้วก็ ประมาณ20นาทีมั้งเขาอ่านในถุง มันฝรั่งอ่ะจ้ะ มาแล้วจ้า potatisgratäng จากเตาอบร้อนๆเลย เป็นไงคะ น่าทานไหม หอมชีสจ้ะพี่น้อง จากนี้เดี๋ยวผักกาดหอมจะ เก็บความร้อนไว้ก่อน เดี๋ยวจะมาทอดเนื้อแล้วค่ะทีนี้ จะได้ทานร้อนๆจ้ะ เสมอเสมอเสมอ ว่า älskling แกคิดว่าแกลืม มันฝรั่ง วะ แกไม่รู้ว่าผักกาด
Ja, du har stängt okej, förlåt.
Hemlig
Hemligt.
ไม่บอก
Mycket bra, förlåt.
Hemlig ก็คือปิดบังไม่บอก แกตกใจ ตกใจคิดว่าลืมมันฝรั่ง ต้องคอยดูไฟนะคะ เพราะว่ามันมีน้ำผึ้งจ้ะ มันจะไหม้นะคะ โอ้ หอมจัง ถ้าเราไม่ใส่น้ำผึ้งแล้วเราก็ทอดใส่เกลืออย่างเดียวนะคะ ทำน้ำตกเนื้อจ้ะ ยังติดหนี้คุณพี่กัญญนัทรามโยธินนะคะ บอกว่าทำน้ำตกหมูให้ชมหน่อยทานให้ดูหน่อย <laughs> ยังไม่มีโอกาสเลยค่ะ ติดหนี้ไว้ก่อนนะคะคุณพี่ ขอมาจำได้ไหมเนาะ <laughs> แต่คนถูกขอไม่ลืมเด้อ โอเคละ หอม หอมหอมจ้ะ โอ้ว้าวว้าวว้าว หอมหอมจ้ะ เดี๋ยวมาจัดจานกันจ้าทีนี้ จัดให้คุณแรมโบ้ก่อนค่ะ ดูสิ ชีส ชีสให้คุณผู้ชายเยอะหน่อย ไม่หั่นนะคะ เขากินแบบมีมีดจ้ะ ตามด้วยสลัดของฟรีนะคะ นี่จ้ะ มะกอก เสร็จแล้วนะคะของคุณแรมโบ้จ้าจานนี้ Vad roligt älskling คุณแรมโบ้โทรไปเชิญเพื่อนบ้าน ว่าพรุ่งนี้ให้มาทานปอเปี๊ยะทอดทานอาหารไทยตามที่พูดเอาไว้ค่ะ เขาอยากจะมาทานด้วย แล้วก็เชิญคุณคริสเตอร์ด้วยค่ะ ก็สองครอบครัวจะมาทานอาหารบ้านเรานะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารของเราจ้ะ จานนี้ของคุณแรมโบ้นะคะ จานนี้ของผักกาดหอมจ้า แต่คลิปนี้ต้องขออภัยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าผักกาดหอมกับคุณแรมโบ้คงไม่ได้ทานให้ชมนะคะ เพราะว่า ต่างคนต่างเหนื่อยค่ะ คุณแรมโบ้ก็ควงกะนะคะผักกาดหอมก็อยู่ในสวนทั้งวันเลยค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ที่ติดตามมาเข้าครัว ติดตามให้กำลังใจเราทั้งสอง ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ขอให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเลยจ้ะ จะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ รอต้อนรับเพื่อนบ้านไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า